แล้วก็กด
อ่าแล้วก็ปล่อย
กดแค่ครั้งแรกเราปล่อยมันเป็นตัวล็อกล็อก
ถ้าถ้าปล่อยแล้วมันล็อก
ถ้าปล่อยถ้าปล่อยตัวตัวเลขมันก็ดับ
ถ้าเธอลอง เธอต้องลองเอง
ครับใช่มันก็ safety เลยแค่นี้
นี่เธอต้องลองต้นเนี้ยเธอลองตัดแต่งเนี่ย
แล้วมันก็กดเวลาอ่ะพี่ลองตัดดู
เออเธอต้องลอง
มันจะมีสายสะพายให้มันก็จะถนัด
โอ้ตัดกิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
เพราะเดี๋ยวเขาก็ต้อง
นี่แป๊บเดียว
เพราะเดี๋ยวเขาเขาจะตัดนะ
อ๋อเนี่ย
อ่าใช้ได้ครับใช้ได้
โอเคเลย ตัดเลยตัดโชว์เลยเนี่ย
ทนไม่ได้ทนไม่ได้ตัวละห้าพัน
<laughs>
เล่น
นะเนี่ย
ตัวละ
เก็บกดมานานโรงแรมก็ใหญ่ไปเรื่อย
ตัวละห้าพัน
มันนอกมากเลยอ่ะ
อ่ะ เจ๊เจ๊รีบมาหน่อยเดี๋ยวพี่ก็จะตัดกิ่งนี้
เอาตัดโอฮักหลบซิแล้ว
ไม่กิ่งกิ่งนี้ตัดไม่ได้กิ่งนี้มันเข้าสนามบอลเลย มาเกียบเอง
อ่ะทอนดูพี่
เดี๋ยวลองตัดดูครับ
แป๊บเดียว เนี่ย เนี่ยเธอตัดตรงไหนเธอตัดได้เลยเนี่ย
อยากตัดต้นไหนลุยครับ
แล้วพอถึงเวลาก็ตัดแต่งไอ้พวกเนี้ยเขาก็ต้องตัดแต่งให้มันเป็นพุ่มเป็นทรง
แล้วใบตัวนี้มัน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 ปรับได้ไหมเวลามันหย่อนนะ
ปรับได้ครับ
ได้อุ้ยปรับง่ายมาก
ได้ครับ
ตัวตัวเวลาเราปรับเนี่ยมันจะมีน็อตตรงนี้ที่หาเป็นเป็นเป็นน็อตที่ไอเป็นปักแบน
อ่องรุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ปากแบนนะ
ถ้าปรับ
ใช้ตัวนี้ปรับปุ๊บนี่
อ๋อไม่ใช่ครับเวลาเราตัวนี้คือเป็นตัวล็อก
อ๋อหมายถึงปรับโซ่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ตัวปรับโซ่จะอยู่จะอยู่ด้านข้างนี้
นี่นี่มันจะมีตรงเนี้ย ใช้กุญแจไขแค่ตัวนี้ปรับอันนี้ทำความสะอาดง่ายใช่
ใช่ครับ
นี่เรารับด้วยคมมันได้ไหมครับ
ได้
ค่ะ
โซ่โซ่เราก็ใช้ตะไบรับคมปกติ
ก็ใช้ตะไบหางหนูธรรมดาหกสิบบาทอ่ะ
ใช้ตะไบใช้อะไรรับคมปกติ
ใช่ซื้อกับเจนะเจ๊แถมตะไบครึ่งโหลเลย <laughs> ตะไบหางหนูแถมครึ่งโหลเลย
มดมา
ขายเลยขายเลยขายเลย